Lightsaber แบบเปลี่ยนเฉดสี สามารถเลือกสีได้โดยการกดหยุดทั้งหมดมีประมาณ สิบเก้า สี สิบเก้า เฉด แสงจะถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เมื่อเราต้องการแสงสีไหน ให้เรากดหยุดแสงสีนั้น จะลองเลือกสีเขียว พอถึงสีเขียวเราให้กดปุ่มเปิดปิด อ่า ตอนนี้ก็เสียบสายชาร์จทิ้งไว้อยู่เพราะว่าพอดีแบตหมด ก็จะได้แสงสีเขียวเมื่อกดหยุด อ่า ตัวด้ามนี้จะใหญ่กว่าตัวของเดิม เป็นใบหนึ่งนิ้วขนาดหนึ่งนิ้วแล้วมีความยาวกว่าประมาณเกือบสิบกว่าเซน แล้วแต่ตัวแบบบางแบบก็สิบห้าเซน อ่า น้ำหนักมีความน้ำหนักที่หนักกว่าเดิม ไม่สามารถต่อตูดเป็นสองเล่มได้สำหรับตัวนี้ แล้วก็ลูกเล่นการใช้เสียงเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆมีเยอะขึ้นมาก โอเคนะครับ